อุ๊ยสู กูปวดโตดอีกแล้วอ่ะ
ปวดตดอีหวังมึงอย่าสาวตดเด้อให้พวกกูไปรีก่อนโอ๊ย
โอ๊ย เบื่อเหม็นโคตรเลยว่ะ
โอ๊ย
เออ
มีหยังครับน้องวึง
คือว่า ไว้แล้ว
โคตรเหม็นเลย น้องวึงโตตี้
แม่นแล้ว มันอั้นบ่อยู่อ่ะ
โอ้ คันเป็นแม่ยิ่งเราเฮ็ดกิริยาแบบเนี้ย อ้ายบ่มักดอกเด้อ
เออ อีหวึงอีหมอย สูหูบ่นี่ว่าอาทิตย์หน้าน่ะบ้านเฮานั่นสิมีหมอลำเดะ สูนั่นสิไปนำกูอยู่ติ
อีเลียตี้ ไปไปไป
แต่ว่ากูคงจะไปนำสูบ่ได้ดอก เพราะว่า กูจะไปเบิ่งหนังกับผู้บ่าวกู
แม่แม่แม่ แต่แต่เพิ่นมีผู้บ่าวนี่บ่สนใจหมู่พวกเลยเด้ออีหวึงสี
ซอยบ่ได้ก็สูอยากพากันโสดเองเนาะ
โอ้ย พวกกูนะบ่ได้อยากโสดดอก พวกกูสองคนน่ะก็อยากมีผัวคือกันนั่นล่ะแต่ว่า มันบ่มีผู้ใดเอาซุมกูซื่อๆ
อุ๊ยสู กู กูปวดตดอีกแล้วอ่ะ
ปวดตดเดี๋ยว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 อีหวึงมึงอย่าสาวตดเด้อให้พวกกูไปรีก่อนโอ๊ย
มาทันแล้ว
โอ๊ย เบื่อเหม็นโคตรเลยว่ะ
โอ๊ย
เออ
แบบนี้นะมันก็บ่ไหวได้เวิงตอนใส่ตั้งแต่หมู่หูหลุนบ่ดีปานนั้นสติเป็นหยังอะคือบ่ยงไว้ก่อน
แต่มันยุ่มมาอยู่อ่ะ กูก็บ่รู้คือกัน
แบบนี้นะคันมึงโยนผู้บ่าวเนี่ยแล้วมึงเฮ็ดจั่งไหนเนี่ยห้ามมึงปวดตดนี่เขานั่นคือสิรับมึงได้
เออว่ะ นี่ล่ะคือสิ่งที่กูกังวลที่สุดเลยอ่ะ
อุ้ย นั่นเด้นั่นเด้ผู้บ่าวมึงมาหับแล้วอีวึง
น้องเวิงครับ อายมาหาไปขับรถเลยแล้วพร้อมไป
พร้อมแล้วจ้ะไอ้บอม สูกูไปกันเด้อ
เดี๋ยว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 อีหวึง มึงกับไอ้บอมนั่นก็สิเพิ่งคบกันได้บ่โดนมึงนั่นอย่าสิไปเผลอตดใส่เพิ่นเด้อเดี๋ยวเพิ่นนั่นสิบอกเลิกมึงเด้เข้าใจบ่
เออ กูฮู้แล้วล่ะ ไปก่อน
โอ้ มื้อนี้น้องวึงของอายคือแต่งตัวงามคักแท้เนาะครับ
อุ๊ย ไอ้บอมก็หล่อคือกันนั่นล่ะ
ปาเข้าไปกันดีกว่า
อุ๊ย ซวยแล้ว
หึ อิหยังช่วยครับ
อ๋อ บ่มีหยังดอกจ้ะไอ้บอม คันซั้นเดี๋ยวหวึงมาเด้อ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเวิงน้องเวิง ไปใส่วะ
โล่ง สิมาปวดตดหยังตอนนี้อีกวะ เมื่อกี้ก็เพิ่งตดไป ดีเด้อไหวโตทัน
อ๋อ เมื่อกี้ไปไสมาครับน้องวึง
อ๋อ พอดีว่า เออวึงเห็นแง่มันแล่นไปทางนั้นอะจ้าวึงก็เลยแล่นไปไล่แง่ บางเทื่อว่าเฮาสิได้จับมาลาบกิน
อ๋อ น้องวึงมักกินแย่บ่ครับ สำเพาะละเนาะหน้าก็เลยคือจังแย่ <laughs> เดี๋ยวเทื่อหน้าอ้ายสิจับมาฝากเด้อ ไปเข้าไปกันดีกว่า
จ้า
ไป
เออ อีหมอย มึงว่าคู่อีหวึงใกล้บอมนั่นสิไปกันรอดบ่มึงว่า เบิ่งท่าทางไอ้บอมนั่นเจ้าสำอางสิตายห่าเธออีห่าหวึงนั่นไปตดใส่เขานั่นเขาคือสิรับได้
อืม มันก็บ่แน่ดอก ถ้าผู้ชายเขาฮักเฮาอีหลีน่ะ เขาก็คงจะรับได้ทุกเรื่องละมั้ง
โอ้ย มึงว่าผู้ชายนั่นเขาสิรับได้อยู่ติ คันถือผู้หญิงที่มึงคบนั่นตดใส่นั่น
เออว่ะ อันนี้กูก็บ่ฮู้คือกันเด้อ
เออ แต่ว่าอีห่าหวึงหมู่เฮาเนี่ยก็แปลกเนาะ คนอีหยังโตดได้โตดดี แถมควบคุมโตดเจ้าของก็บ่ได้อีกต่างหาก กูว่าร่างกายมันน่ะต้องผิดปกติแน่ๆเลย
จอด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 ไอ้บอมจอดก่อนจอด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 
มีหยังครับน้องวึง
คือว่า ซวยแล้ว
อื้อหือ เอื้อโคตรเหม็นเลย น้องวึงโตตี้
แม่นแล้ว มันอั้นบ่อยู่อ่ะ
โอ้ หน้าตาก็ดีแต่โตดโคตรเหม็นเลย ปวดตดเป็นหยังคือบ่อ่านไว้ก่อนให้อ้ายจอดรถก่อน
มึงขอโทษนะมันอั้นบ่ไหวอีหลีอ้าย
โอ้ คันเป็นแม่ยิ่งแล้วเฮ็ดกิริยาแบบเนี้ย อ้ายบ่มักดอกเด้อ อีกอย่างเฮาเพิ่งคบกันได้แค่สองอาทิตย์นึงอะ มึงสิมาตดแบบนี้ใส่อ้ายได้จังได เฮ้อผมก็
ไอ้บอมมึงขอโทษไอ้บอมฟังฟังมึงก่อนไอ้บอมมึงขอโทษอีหลี
ขอโทษอ้ายตอนเนี้ย มันก็บ่มีประโยชน์อิหยังดอกครับน้องวึงอ้ายว่า เฮาเลิกกันซะเนาะ อ้ายมักแม่ยิ่งเรียบร้อยอ้ายบ่ได้มักแม่ยิ่งหน้าอายแบบนี้อะ ไปดีกว่า
ไอ้บอม ไอ้บอมจะไปใส่ไอ้บอม ไอ้บอมไอ้บอมฟังมึงก่อนไปไอ้บอม ไอ้บอมไอ้บอม โอ้ย สิไปใส่ก็ไปโลดมึงที่ว่ากูสิง้อมึงติบักพะรถเดาต บบักพี่ปอบเอ้ย ว้าย
ฮะเลิกกันแล้ว
เลิกกันแล้ว
แมนก็มันงี่เง่าอ่ะถ้าแค่เรื่องน้อยๆแค่เนี้ยรับบ่ได้อะก็ปล่อยมันไปโลด
อย่าบอกด้วยว่ามึงอ่ะเป็นตดเส้นหนาอายแล้วน่ะ
อืมแมน
โอ้ยมันบ่แม่นเรื่องเล็กๆน้อยๆได้หญิงเป็นกูนะกูก็รับบ่ได้ดอกเด้อคนที่เพิ่งคบกันแล้วมาตดใส่หน้ากันแบบนี้น่ะ เฮ้ยกูว่าแล้วตัวว่ามันต้องเป็นแบบนี้น่ะ
อุ๊ยแล้วใจกูเฮ็ดจังใดกันเนี่ยมันเป็นโตตนของกูแล้วกูเคยบอกสูนำว่ากูยุ่มดากไว้บ่เป็นเวลากูปวดตดกูต้องตดเลยทันทีแค่เนี่ยรับบ่ได้อะเลิกกันอะดีแล้ว
แล้วมึงอ่ะสิบ่คิดเสียดายอายแล้วนะตีไอ้บอมนั่นแล้วล่อที่สุดในหมู่บ้านเฮาแล้วเด้
แมนที่สำคัญน่ะหำใหญ่พร้อม
อุ๊ยมันก็เสียดายอยู่แต่จะให้กูเฮ็ดจังใดล่ะเพิ่นบอกเลิกกูไปแล้วอะ
เออกูว่าเอาจังสี่บอ มึงอ่ะลองไปหาหมอเบิ่งบอให้หมอเพิ่นน่ะตรวจเบิ่งว่าร่างกายของมึงอ่ะมีความผิดปกติอีหยังบอเป็นอย่างเวลามึงอ่ะปวดตดแล้วจังยุ่มด่าบ่เคยได้เลย
โอ้ยบ่เอาดอกกูอยากอายหมอถ้ากูไปแล้วอ่ะกูจะต้องบอกหมอว่าจังใดบอกว่ากูอ่านตดบ่ได้จังซี่ติว้ายบ่เอาบ่เอากูบ่ไปกูว่าให้กูโสดล่ะดีแล้ว กูจะได้ไปเบิ่งหมอลำกับสูไง
เออว่ะกูว่ามันก็ดีคือกัน
อืม สบู่ยักษ์ Jumbo Soap สูตรมังคุดก่อนเนี่ยใส่ดีบักคักเลยอ่ะผิวขาวใสนุ่มละมุนแถมกลิ่นหอมติดโตหลายชั่วโมงอีกต่างหากบ่เคยใส่แบรนด์ใดประทับใจส่ำแบรนด์นี้มาก่อนเลยอ่ะเบิ่งแหน่ก้อนก็ใหญ่ใส่ได้ตั้งสามเดือนคุ้มค่าสุดๆเลยอ่ะ สดชื่น
เวิงอีเวิงมึงแล้วไป มันสิไปปูสาจองหมองนั่งบ่ทันดอก
โอ้ย มาแล้ว เป็นหยังมึงคือฝ่าวแท้
โอ้ยมึงบ่ฮู้ติว่ามื้อนี้น่ะหมอลำวงใหญ่คนพากันไปปูสาจองหมองนั่งตั้งแต่เที่ยงพุ่นเด้ อุ้ย เวิง ผิวหน้าผิวโตมือขาวใสมีออร่าแท้วะ มึงใส่อิหยังนี่
สบู่ยักษ์ Jumbo Soap เด้อย่าบอกเด้อว่ามึงอะบ่เคยใส่
มันคือหยังวะ
ถ้าคราวหนึ่ง นี่เด้สบู่ยักษ์ Jumbo Soap ก้อนเดียวอะจบเลยใส่ได้เทิงหน้าเทิงโตซอยลดสิวเฮ็ดให้ผิวขาวกระจ่างใสออร่าแบบเร่งด่วนพร้อม
ปาดสบู่ตินี่ มันคือก้อนใหญ่แท้กูหาแต่เคยเห็นนี่ล่ะ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ถ้าหล่นใส่ตีน มันสิบ่ตีนแตกแล้วตินี่
โอ้ย มึงก็อย่าซัวเห็นให้มันหล่นใส่ตีนตัวเนาะกูว่าก้อนใหญ่อะดีแล้ว คุ้มค่า ที่สำคัญก้อนเนี่ยแค่สองร้อยห้าสิบบาทเอง
แบบนี้น่ะ กูต้องลองซื้อมาใส่เบิ่งแล้วล่ะ กูจะได้ผิวขาวใสคือมึง
สู สูเกิดเรื่องแล้ว
มีอย่างอีสวด เป็นอย่างมึงคือแลนตาตื่นตาสวดมาคักแท้
ไก่บอมมันเด้ไอ้บอมนั่นแล้วมีผู้สาวมาเลยได้มึง
ฮะ มีผู้สาวใหม่ คือมีไว้แถววะใส่ว่าเพิ่งเลิกกับอีหวึงนึงมาแม่นเตี่ย
โอ้ยกับคนรอเนาะสูก็ต้องมีผู้สาวนั่นมาลุ่มล้อมเป็นธรรมดาอยู่แล้วได้มึง
พูดสาวใหม่ของไอ้บอมอ่ะมันจะขนาดไหนกันเชียว เพราะว่าในระแวกเนี่ยกูงามที่สุดแล้ว กูคิดว่าไอ้เพิ่นคงจะคบเล่นๆเท่านั้นล่ะ เดี๋ยวสุดท้ายก็คงกลับมาง้อกูคือเก่า
อืออีหวึงมึงนี่ก็มั่นใจไปเนาะอีนั่นน่ะมันก็งามอยู่ได้มึง
ฮะ อีหลีติ ป้าหวึงเข้าไปเบิ่งหน้ามัน
ไป นำ
เจ้าของ เขาขอบคุณเจ้าของหลายๆเด้อที่เขามาเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตเขา เขาหวังว่าเจ้าของคงสิบ่ตดเหม็นคือผู้สาวเก่าเขาเด้เนาะ
ไผสิไปตดใส่ผู้บ่าวเจ้าของล่ะเนาะ มีแต่คนอุบาทว์เท่านั้นล่ะ ที่สิเฮ็ดแบบนั้นได้น่ะ
เขาก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
น้อย อีลู่สิ มึงว่าไผอุบาทฮะ
วึง มาอีหยังอีกนี่
มึงก็แค่อยากจะมาเบิงหน้าผู้สาวไม่อาย ว่ามันจะงามขนาดใด แต่ว่าบ่คิดเลย ว่าผู้สาวไม่อายอ่ะสิน่าฮักแบบนี้
อ้าว คือเว้าแบบนี้วะ ถึงกูสิงามสู้มึงบ่ได้ แต่อย่างน้อยน่ะ กูก็บ่เคยตดให้ผู้ชายดมคือมึงเดะล่ะ
หุบปากไปเลยเด้อไผแน่บ่เคยตด หรือมึงบ่เคยตดฮะอีหน่าฮัก
ไผมันก็เคยตดเบิดนั่นล่ะ แต่มันก็บ่มีไผตดใส่ผู้ชายดอก แต่มันก็คงสิมีแต่อีหวึงคนเดียวเท่านั้นล่ะ น่าอับอายที่สุด
น้อย อีลู่สิ มึงมาแบบเนี้ยมึงมาตอบกับกูเลยมา มึงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะ อย่ามาเฮ็ดกิริยาต่ำช้าแบบนี้เฮาเลิกกันไปแล้วก็คือจบ โตสิมาต่อแย่อีหยังอ้ายอีก ฮะ หรือว่าโตเสียดายอ้ายติ ถ้าโตเสียดายอ้ายอีหลีอะนะ โตก็ไปหัดควบคุมโตเจ้าของให้มันได้ติล่ะ แล้วอ้ายสิกลับไปคืนดีนำ
เข้าใจยังผิดไปหรือเปล่า มึงอ่ะบ่มีหยังน่าเสียดายเลยบักบอม มึงอย่าสำคัญโตไปขนาดนั้น แล้วกูจะบอกหยังให้นะ ว่ากูจะบ่ยอมเปลี่ยนแปลงโตเจ้าของเพื่อไผถ้ามีไผสิฮักกูอีหลี เขาจะต้องฮักกูแบบที่กูเป็นกู ต่อให้กูจะต้องตดไส้หนาเขาเป็นรอยรอบ เขาก็ต้องรับกูให้ได้ แบบนี้
อี เอื้อ โคตรเหม็นเลยอ่ะอีน่าเกลียดที่สุดเลยเอื้อ
อืมไอ้บอม ดังเฮาสิเน่าบ่เนี่ย
แล้วอีกอย่างอะนะ ถ้าคนที่เขาฮักกันจริงอะเขาจะต้องรับกันได้ทุกเรื่องอยู่แล้ว แต่ที่มึงกระแดะทำเป็นรับบ่ได้ที่กูตดใส่มึงแบบเนี้ยก็ย้อนว่ามึงบ่เคยฮักกูเลยไง เพราะฉะนั้นแล้วมันมีอย่างที่กูจะต้องเสียดายมึงเลยจำไว้
แม่นแล้ว ไปหาผู้ชายที่เขาฮักเขาจริงดีกว่าอีเพื่อน สรุปปลาโหลดเดาตมกับอีลูซี่หน้าหักนี่ ปล่อยให้มันคบกันไปโหลด กูนี่ก็อยากสิรู้คือกันว่ามันนั่นสิคบกันในจักมือ ย่ายพวกกูได้ยินข่าวว่าเลิกกันย่อยลูซี่โตแตกกันแล้วกัน
โสดโสดอยู่ได้น้องโสดโสดคันจริงใจได้
ไปสู่ เจอ
เอาใจมาแลกกัน โอ้โอ้โอ้โปรดโปรดให้ฮักจริงเด้อได้โปรดอย่าสิเข้ามาเฮ็ดให้น้องเสียใจ โอ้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  หน้าน้องก็บ่งาม